เพื่อนๆสมาชิกครับ คันนี้ Top Option โคตรหล่อเลยเพื่อนๆ และราคาถูกที่สุดเร้าใจสุดๆ ใครเร็วใครได้กับ Toyota Altis 1.8 S Sport Auto ปี 2015 ตัวท็อปครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ลงตัวสุดๆ คันนี้ไมล์แท้ครับ 180,000 กว่ากิโล แต่ราคาเราตั้งเพียง 299,000 บาทย้ำนะฮะ ฟังไม่ผิดครับ เพื่อนๆครับในตลาดขายกันอยู่ 4 ต้นๆนะฮะ หรือ 3 ปลายๆประมาณ 390,000นะเพื่อนๆ แต่ที่นี่จัดไป 299,000 บาทชุดแต่งรอบคัน แม็กหล่อๆครับคันนี้ และที่สำคัญคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ เติมได้ถึง E85 สวยงามจริงๆครับ มาตรวจสอบเช็คได้เลยรถอยู่ลาดพร้าวเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้ช้าไม่ได้ครับ จัดไฟแนนซ์จัดได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ ทั่วประเทศ รีบจองครับ ผมย้ำเลยจองไปก่อนครับเพื่อนๆ รับรองไม่ผิดหวังคันนี้ สวยงามจริงๆ รถตลาดแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสครับเพื่อนๆ ศูนย์บริการครบคัน รถมันเดิมครับเพื่อนๆ ไม่เคยติดแก๊สครับ ย้ำนะฮะรถเดิมๆสภาพสวยๆเลยครับเพื่อนๆ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปายังไม่ได้ขัดอะไรเลย เอามาให้ดูมันยังสวยขนาดนี้เพื่อนๆ เอาไปครับ 299,000 บาทเฮียเข้าใจดี บริการขับไปส่งถึงหน้าบ้าน ใครสนใจโทรครับ 0885845375 ครับ 0885845375 ด่วน